Earth Sakura Film.
โคล่าสั่งสอน ตอนเดียวจบ
เอ้า พี่เบื้องบน เพิ่งกลับบ้านเองเหรอ โอ้ยเมื่อเช้าโดนครูด่าสินะ ถ้าแม่รู้พี่โดนดุแน่นอนเลย เมื่อเช้านี้ครูห้องพี่เขาด่าลั่นได้ยินมายันห้องหนูเลยอะ
คิดจะแบล็กเมลฉันสินะ แกทำ iPhone สิบสี่ Plus ของแม่ตกน้ำฉันยังไม่พูดเลย ล่าสุดพังแล้วสิ
เออแล้วพี่รู้ได้ไง ว่าหนูทำ iPhone สิบสี่ Plus ของแม่ตกน้ำอะ
ลองคิดดูดีๆนะ แกโดนหนักกว่าฉัน และแกต้องจ่ายตังค์คืนแม่ด้วย
พี่อย่าแบล็กเมลฉันเลยนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะช่วยพี่ทำงานทั้งอาทิตย์เลย คุณพี่สาว ตั้งแต่ฉันกลับมาจากโรงเรียน ฉันยังไม่ได้ดูทีวีเลยนะ ให้ฉันดูบ้างสิ ฉันอยากดูรายการของฉันบ้าง
iPhone สิบสี่ Plus ตกน้ำเพราะเธอ แล้วเป็นสีฟ้าที่แม่ชอบด้วย เครื่องละตั้งหลายหมื่น แม่รู้เธอโดนด่าเละ
เฮ้ยพี่ พี่แบล็กเมลฉันเยอะเกินไปแล้ว ฉันยอมแล้วก็ได้งั้นเดี๋ยวฉันจะไปเข้านอนเลยละกัน จะเล่นอะไรก็เล่นไป จะดูอะไรก็ดูไป โอ้ยอย่างเซ็งเลยอ่ะคุณ iPhone สิบสี่ Plus ของฉันสีฟ้าด้วย อุตส่าห์ซื้อมา แล้วมันมีคนทำตกน้ำอ่ะ ไม่รู้ว่าตกเพราะอะไร แล้วใครมันเอาของฉันไปเล่น
เอานะคุณ ถ้ามันพังเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่ เดี๋ยวผมซื้อ สิบหก Pro Max ให้เลย ไม่ต้องไปใช้มันแล้ว สิบสี่ Plus ละอ้าว คุณตำรวจ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่าลูกสาวฉันยังเปิดไฟอยู่เลย ไม่หลับไม่นอนกันพรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนอีก พี่เบื้องบนลูกยังไม่หลับอีกเหรอ พรุ่งนี้หนูต้องไปโรงเรียนนี่
อ๋อ หนูกำลังดูรายการอยู่นะคะพ่อ
เบื้องบนลูก ถ้าดูจบแล้วรีบไปนอนเลยนะ ไม่งั้นจะหน้าแก่เหมือนแม่ เอ้ย ไม่งั้นจะเสียสุขภาพเอานะ เดี๋ยวมันไม่สบาย
อ้อแล้วไอริน ไอรินหลับไปแล้วใช่ไหมลูก ตั้งแต่กลับมายังไม่เห็นไอรินเลย ปกติต้องนั่งเถียงกันเปล่า
ใช่ค่ะแม่ ไอรินหลับไปแล้ว เดี๋ยวเบื้องบนว่า เบื้องบนก็จะไปเข้านอนเหมือนกันน่ะ ถ้างั้นพ่อแม่เชิญดูรายการต่อได้เลยนะคะ
ๆโอ้ยพี่เบื้องบน นี่มันจะหกโมงเช้าแล้วนะ พี่ยังอาบน้ำไม่เสร็จอีกเหรอ หนูจะอาบต่อแล้วนะ
หกโมงสิบนั่นแหละค่อยมาอาบเพียงอาบไม่เสร็จ
ต้องมาอาบอีกทีตั้งหกโมงสิบเลยอะถ้างั้นไปสูดอากาศแล้วไปทักทายพี่ๆตำรวจสักหน่อยดีกว่านะ พี่พี่ตำรวจสวัสดีค่ะ อากาศยามเช้าร่มรื่นดีนะคะ จ้า น้องไอรีนยังไม่อาบน้ำอีกเหรอ พี่หนูเขาอาบอยู่อะค่ะ ต้องรออีกสักสิบนาทีกว่าเขาจะอาบเสร็จนะ
ลินมาอาบได้แล้ว
พูดปุ๊บก็เรียกปั๊บเลยเว้ย ก่อนกลับบ้านซื้อโค้กไว้สักกระป๋องนึงดีกว่า และเดี๋ยวเราจะได้กลับไปทำรายงานของเราต่อ โค้กสองกระป๋องนะคะพี่ สามสิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้กลับไปนะจะแย่งกินให้หมดเลยฝากฉันถือกระเป๋าเดี๋ยวจะทุบให้เลยเฮ้อน่ารำคาญ
โอ้ยเซ็ง ต้องมาทำงานให้กับพี่เบื้องบนอีก น่าเบื่อเนาะ เราไม่น่าทำ ไอโฟน สิบสี่ ของแม่ตกส้วมเลย
โอ้ยวันนี้ท้องไส้ฉันเป็นอะไรเนี่ยโอ้ยแต่พออึออกหมดแล้วอ่ะอยากกินน้ำโค้กอ่ะมีโค้กให้กินหรือเปล่า นี่โค้กใครอ่ะ ขอกินสักหน่อยละกัน น่าจะของไอรินแหละคงไม่โดนว่าอะไรหรอก เฮ้ยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้เสียงพี่เบื้องบนนี่หว่า และนี่มันเป็นเสียงเด็กทารกร้องด้วย ให้ตายดิ เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ย สงสัยเจอตะขาบแน่เลยอะ พี่เบื้องบน เฮ้ย อยู่ๆ ทำไมมีเด็กเข้ามาอยู่ในบ้านได้เนี่ย แล้วพี่เบื้องบนอยู่ไหน เอ๊ะ แต่นี่มันหน้าตาของพี่เบื้องบนเลยนี่หว่า อะไรเนี่ย อยู่ๆ พี่เบื้องบนกลายเป็นทารกไปได้ไงอะ เฮ้ย และนั่นโค้กกระป๋องของฉัน พี่เบื้องบนแอบกินเข้าไป แล้วจู่ๆกลายเป็นเด็กเลยเหรอเนี่ย อะไรกันวะ
ฮะ มันเป็นไปได้ไงลูก พี่เบื้องบนกลายเป็นทารกไปแล้วเหรอ
นี่มันหน้าของเบื้องบนเลยนะคุณ แสดงว่าทารกคนนี้คือเบื้องบนแน่นอน หนูนั่งทำรายงานให้พี่เบื้องบนเขาอยู่ แล้วจู่ๆเขากลายเป็นทารกไปเลยอะค่ะพ่อ
ไอรินพี่ต้องขอโทษเธอด้วยนะที่จ้องแต่จะแบล็กเมลเธออย่างเดียวให้อภัยพี่ด้วย
เบื้องบน
พี่เบื้องบน
ไอรินพี่ต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่พี่อ่ะชอบแบล็กเมลเธอตลอดเลย พี่ขอโทษจนสุดซึ้งเลยแล้วพี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำอีก
หนูก็มีเรื่องจะสารภาพเหมือนกัน หนูเป็นคนทำไอโฟนของแม่ตกน้ำเองแหละ
ไอรินเธอสารภาพออกมาเลยเหรอ แล้วเธอไม่กลัวโดนว่าหน่อยเหรอ ฮะ
หนูไม่กลัวโดนว่าหรอกค่ะ แต่หนูกลัวการที่ต้องโกหก โกหกแล้วมันทำให้คนอื่นไม่สบายใจ และเขาจะไม่ไว้ใจในตัวเราอีกนะคะ
ถ้างั้นคืนดีกันนะ
เนี่ยแหละลูก เป็นพี่น้องกัน ต้องรักกันนะ เรามีกันอยู่แค่สองคน
พรุ่งนี้ไมโครโฟนจะมาส่งเอิร์ธแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่โมงนะ ถ้างั้นเอิร์ธขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย